สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 4Play-Game ครับและวันนี้ครับคุณผู้ชมผมมีเกมน่ารักน่ารักนะครับนั่นก็คือ Cats Organized Neatly ครับเป็นเกม puzzle ง่ายๆนะครับแต่ว่าจุดเด่นของมันเลยเนี่ยก็คือความน่ารักโอ้โฮความยากเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่แต่ความน่ารักเนี่ยตอนที่ผมไปดูแบบ trailer ไปดูภาพโปรโมตมาเนี่ยโอ้โฮให้10เต็ม10เลยคุณผู้ชมนะครับใครที่เป็นสาวกของน้อนๆนะครับห้ามพลาดเกมนี้เลยพูดแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ นี่ครับสำหรับในหน้าเล่นเนี่ยเริ่มต้นเราก็จะเห็นถึงความน่ารักของการดีไซน์แล้วล่ะนะครับโอ้โฮดูสิมันอะไรจะน่ารักขนาดนี้ครับพูดแล้วก็ไปลุยกันเลยครับในเลเวลที่1เนี่ยเราจะพบกับน้องคีโตนะครับน้องคีโตเนี่ยก็คือเขาอธิบายไว้ว่าเป็นแมวที่มีแบบลักษณะพิเศษมากนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการนอนนะครับน้องสามารถนั่งนอนได้ <laughs> บางคนบอกเอ๊ะคืออะไรครับจะนั่งหรือจะนอนนะครับก็คือน้องเนี่ยอยู่ในท่านั่งแต่บางครั้งเนี่ยในท่านั่งของน้องเนี่ยน้องกำลังนอนอยู่นะครับก็เลยแบบไม่มีใครนะครับจะสามารถบอกได้ว่าตกลงว่าน้องกำลังนั่งหรือกำลังนอนหรือกำลังทำอะไรอยู่นะครับโอ้โฮเป็นแมวที่พิเศษจริงๆนะครับสำหรับน้องคีโตก็คือหลับได้ทุกที่ทุกเวลาทุกท่าทางนั่นเองนะครับเอาล่ะในเลเวล1นะครับนี่เลยเนาะ เขาก็จะเหมือนกับเป็น tutorial ก่อนเผื่อว่าใครเนี่ยอาจจะไม่เคยเล่นเกม puzzle ประมาณนี้มานะครับก็จะเริ่มจากง่ายๆแล้วก็ไปยากขึ้นยากขึ้นนั่นเองนะครับน้องคีโตของเรานะครับเขาก็จะเป็นตัว <laughs> ยืนแบบประมาณนี้ท่านั่งอะนะครับเขาจำลองว่าน้องคีโตเป็นท่านั่งเนาะแล้วก็จะมีบล็อก3ชิ้นนะครับให้เราเอาไปวางให้เต็มกล่องนะครับโดยที่ไม่มีชิ้นส่วนตรงไหนมีพื้นที่ว่างอยู่เราก็จะผ่านด่านครับคุณผู้ชมแบบนี้เลย นะครับแบบนี้นี่แหละเนาะ ไปกันต่อเลยครับ แล้วก็เลเวลที่2ยังอยู่กับน้องคีโตนะและเขาบอกว่าให้เราคลิกขวาที่น้องครับแล้วน้องเขาก็จะหมุนได้แบบนี้นะครับเพื่อปรับทิศทางเนาะประมาณนี้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมลองอะไรนิดนึงนะปกติถ้าเราคลิกขวาแค่ครั้งเดียวเนี่ยน้องคีโตของเราก็จะหมุนจากท่ายืนเอาหัวไปทางซ้ายนะครับแต่ผมคลิกอีก2ครั้งเอาหัวไปทางขวาดูลองเล่นอะไรแผลงๆนิดนึงดูว่าเขาจะให้ผ่านหรือเปล่านะครับ เอ้ยก็ยังผ่านอยู่นะครับคุณผู้ชม มาแล้วล่ะนะครับ เรามาถึงเลเวลที่ 3 ครับสำหรับเลเวลที่ 3 ครับ ก็คือน้องฟลูฟครับสำหรับน้องฟลูฟเนี่ยเป็นแมวตัวนึงเลยล่ะ ที่เขาบอกว่าไม่ค่อยชอบอาบน้ำนะครับ แล้วก็ขนของเขาเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษนิดนึงหลังจากอาบน้ำนะครับ ก็คือไม่ค่อยเหมือนแมวตัวอื่นๆปกติแมวอื่นๆเนี่ยหลังจากอาบน้ำเนี่ยขนเขาก็จะมันจะราบๆมันจะเปียกๆใช่ปะแต่ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะไม่ค่อยชอบอาบน้ำแล้วเนี่ยขนก็จะไม่เหมือนตัวอื่นๆด้วยนะครับ หลังจากที่เธอได้อาบน้ำนะครับ เอาเป็นว่า <laughs> เป็นแมวที่ไม่ชอบอาบน้ำนั่นเอง ใครที่ไม่ชอบอาบน้ำก็จะเหมือนน้องฟลูฟนะครับ เอาล่ะนะครับเลเวลที่ 3 ก็ง่ายๆเลย แบบนี้เนาะ นี่ครับ เราก็จะหมุน นะครับ เหมือนที่ผมบอกเนาะ มันก็จะเรียงจากง่ายๆไปสู่ยากๆนะครับ เหมือนกับ tutorial ไปด้วยในตัวนะครับ โอเค ผ่านแล้วครับ เลเวลที่ 3 ไปกันต่อเลย สำหรับเลเวล 4 เนี่ยได้น้องแมวตัวใหม่มาอีกแล้วครับ ชื่อว่าน้องลิ้นนะครับ เขาบอกว่าเธอออกจะดูโง่ๆนิดนึงนะครับ แล้วก็แต่ว่าจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังนะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการกลิ้งแทนการเดิน มีประวัติของแมวด้วยนะ ดีอะนะครับ ตรงนี้ ไปกันต่อเลย โอ้โห เริ่มยากแล้วอะตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ นี่ก็จะมีแมวอ้วน2ตัว นี่ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็วางน้องลิ้นที่เราเพิ่งได้มาตรงนี้เลย เลเวล 5 แล้วครับ เมื่อมาถึงเลเวลระดับหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีเหมือนกับเป็น puzzle เริ่มยากขึ้น เห็นไหมครับ ก็จะมีสิ่งกีดขวาง หรือว่า puzzle เนี่ยจะไม่ได้เป็นตัวพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบเดิมๆแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะต้องหัดวาง เดี๋ยวนะ เลเวล 5 เนี่ย อันนี้ผมวางแบบพื้นๆก่อนแล้วกันตรงนี้ ถ้าวางตรงนี้ ตัวนี้แบบนี้หรอ ตัวยาววางตรงนี้ ตัวเล็กนี่ อีกหนึ่ง ผ่านไปได้อย่างง่ายดาย เลเวล 6 กันต่อเลย เลเวลที่ 6 ครับ เทเลทัมมี่ เป็นแมวตัวใหม่นะครับ เขาบอกว่าเจ้าแมวตัวนี้เนี่ยเป็นแมวที่ตัวเล็กจ้ำม่ำนะครับ ถึงแม้จะไม่ใช่แมวที่ฉลาดที่สุด แต่ว่าเป็นแมวที่เป็นมิตรที่สุดเลยล่ะนะครับ สำหรับเจ้าตัวเทเลทัมมี่ครับ ไม่ชอบอ่ะ ชอบตอนมีประวัติด้วยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ เลเวล 6 ตรงนี้คิดว่า เอ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผม แปลอะไรผิดหรือเปล่า ไม่ใช่แมวตัวเล็กที่สุด อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ เขาบอกว่าเป็นแมวตัวที่จ้ำม่ำเปล่า <chuckles> ผมลืมประโยค ใช่ๆ เขาบอกเป็นแมวที่จ้ำม่ำ โอ้โฮ อันนี้น่าจะเป็นแมว ผมไม่ได้เรียกว่าจ้ำม่ำแล้วนะ น่าจะเป็นแมวแบบ biggest เลยนะอย่างเงี้ย โคตรใหญ่เลยครับ นี่ เรียบร้อยครับ เลเวลที่ 7 น้องโวฟครับ สำหรับน้องโวฟเนี่ยเป็นชื่อเหมือนหมาป่าเลยแฮะนะครับ เขาบอกว่าน้องโวฟเนี่ยชอบนั่งใกล้ประตูของสวนเนาะ แล้วก็ดูจากท่าทางแล้วเนี่ย เวลามีคนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย มันเหมือนกับตั้งท่าป้องกันอยู่ตลอดเวลา คอยระวังตัวอะไรประมาณนั้น เอ๊ะ อันนี้แมวหรือหมาป่าครับเนี่ย <chuckles> ไปกันเลย โอ้โฮ เดี๋ยว ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย ว่าตอนแรกเราก็จะได้พบกับแมว ถ้าสังเกตดีๆก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัส อันเล็กบ้าง อันใหญ่บ้าง แต่ก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบตายตัว อันนี้คุณผู้ชมสังเกตดีๆนะ เริ่มไม่เป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบที่เราปกติแล้วนะครับ นี่มันก็จะกินพื้นที่3ช่องแบบนี้แล้ว <laughs> เอาสิ ทำไงล่ะทีเนี้ย อันนี้มาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ น้องโวฟของเรา เฮ้ย ผ่านไปได้ครับ เลเวลที่ 8 มีน้องลาฟครับ สำหรับน้องลาฟเนี่ย เขาบอกว่าเป็นแมวตัวที่เล็กๆ แล้วก็จะดูแปลกๆหน่อยๆ เอ๊ะ มันแปลกยังไงอะนะครับ มาต่อกันเลยดีกว่า เขาบอกว่า คือมันแปลกสำหรับคนทั่วไปเนาะ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย เมื่อมันโตขึ้นเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแมวปกติตัวหนึ่งนี่แหละนะครับ ไปกันต่อเลย โอ้โห <laughs> บางคนอาจจะสงสัยว่าผมขำอะไร แมวเต็มจอเลยคุณผู้ชม ตอนเนี้ย นี่ อันนี้เดี๋ยวผมจะพยายามจัดวางให้มันเข้ารูปกันก่อนเนาะ ปึ๊บ ตรงนี้ ได้ไหมอ่ะ โอเค ไม่ได้ เอาแล้ว เอาแล้วล่ะสิ เริ่มจะมีไม่ได้กันบ้างแล้วเหมือนกัน เอาออกมาก่อน <chuckles> ใช่เหรอ แปลกๆไหม เฮ้ย ได้ <laughs> ได้ ผ่าน นี่ เลเวล 9 ตอนนี้น้องแมวเรายังไม่เพิ่มนะครับ ก็ยังมีเท่าเดิม แล้วก็จะมีในส่วนของ สิ่งกีดขวางเพิ่มขึ้นมา 1 จุด เดี๋ยวเราไปเริ่มวางกันเลย ถ้าเราเอาตรงนี้เข้ามุมก่อนได้ไหมตัวเนี้ย นี่เอาตัวนี้เข้ามุมก่อนเลย แล้วก็เอาตัวใหญ่ๆไปวางให้เต็มก่อน หลังจากนั้นก็ตัวเล็กมาวางปิดท้าย แบบนี้ เย่ เลเวลที่ 10 สำหรับน้อง Punchy นะครับ หรือแมวกระเป๋า น้องกระเป๋านั่นแหละครับ ที่เรารู้จักกันนะครับ เขาบอกว่ามันจะมีขนาดที่แบบพอดีพอดีนะครับ ที่อยู่ในกระเป๋าได้พอดีพอดีเลยนะครับ แล้วก็ยิ่งถ้ามันมีเหลี่ยมมันเข้ากับทรงกระเป๋าเนี่ยได้มากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งดีมากๆเลยแหละครับ สำหรับน้อง Pouchy นะครับ น้องกระเป๋านั่นเอง ไปกันเลย น้อง Pouchy กินพื้นที่ไป 4 ช่อง แล้วก็ เอ๊ะ ตรงนี้ไม่ได้หรือเปล่า เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ได้ด้วย อ๋อ ต้องแบบนี้ แล้วก็ โอเค ผ่านไปได้ครับ เลเวล 10 เลเวล 11 ก็จะเริ่มสุ่มแมวจากที่เราเล่นตั้งแต่ต้นนะครับ ออกมาหลายตัวมากขึ้นเนาะ เดี๋ยวนะ ผมพยายามที่จะให้พื้นที่ตรงนี้มันเต็มเป็นอันดับแรกๆก่อนได้ไหม นี่แน่ มีใครสังเกตเห็นบ้างครับว่าตอนที่เราเล่นเนี่ย ทุกครั้งที่ผมคลิกเนี่ย ก็จะมีเสียงแมวออกมาด้วยนะ สำหรับน้อง Pickles เนี่ย เขาบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นแมวที่เคยขี้อายเอามากๆเลยนะครับ แต่กลับกันตอนนี้นะครับ เป็นแมวที่แบบ เรียกว่า คือเล่นกับเพื่อนบ้านได้สนุกมากๆเลยแหละครับ ตัวหนึ่งเลยจากแมวขี้อายในตอนเด็กๆนั่นเองนะครับ โอ้โห แสดงว่าเจ้าแมวตัวนี้เนี่ย ตอนเด็กๆต้องขี้อาย พอโตขึ้นมาเนี่ยขี้เล่นนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ สำหรับเจ้าแมวตัวนี้ผมให้ชื่อเป็นแมวจุดแล้วกันเนอะ เจ้าจุดนะครับ ไป เลเวล 12 ครับ เจ้าจุดอยู่ไหน โอ้โห เดี๋ยวนะ เจ้าจุดกินพื้นที่ไปทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 ช่อง 6 ช่องเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม แล้วก็จะมีหาง <laughs> ม้วนตรงนี้เนาะ ไป ตรงนี้ ตรงนี้ ปิดพื้นที่ตรงนี้ก่อน ตามด้วยตรงนี้ นี่แน่ เลเวล 12 ผ่านไปได้แบบง่ายดาย เลเวลที่ 13 มีแมวทั้งหมด 7 ตัว และพื้นที่ ตรงนี้หายไป 2 และตรงล่างหายไป 1 เดี๋ยวนะ ถ้าผมเอาแบบนี้ได้ไหม เอามาปิดตรงนี้ก่อน ผมพยายามที่จะ เวลาเจอด่านไหนที่มันจะมีจุดที่หายไปอ่ะ ผมจะทำให้พื้นที่มันกลับมาเป็นสี่เหลี่ยมแบบปกติให้ได้เร็วที่สุดก่อนนะครับ ก็คือเอาแมวพวกที่มีหาง หรือที่มีส่วนยื่นออกไปจากร่างกายแบบแปลกๆอ่ะ เข้ามาเติมเต็มก่อนนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็มาปิดท้ายแบบนี้ได้ไหม เหมือนจะไม่ใช่ ไม่ใช่แน่ๆเลยคุณผู้ชม แป๋ว แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวนะ เอาออก เอาออก เอาออกก่อน แบบนี้หรอ มันก็ เฮ้ย ได้ไหม ไม่ได้ โอ้ เอ้ย ได้ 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 เฮ้ย ได้อะคุณผู้ชม โอเคเลย นะครับ เลเวล 13 ผ่านไปแล้ว ในเลเวลที่ 14 เราพบกับน้องแมววีนัสครับ คุณผู้ชม สำหรับน้องวีนัสเนี่ย เขาบอกเป็นแมวตัวที่ใหญ่แล้วก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย จริงปะเนี่ย ใครเป็นสาวกแมวบอกผมหน่อยนะครับ ว่าจริงหรือเปล่า เขามีช่องเป็นของตัวเองนะครับ ในช่อง YouTube ด้วยแหละ เขาบอกว่าวิดีโอในช่องของน้องวีนัสเป็นส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะเป็น น้องวีนัสกำลังทำกิจกรรมลองชุด ของเธอเองนะครับ เป็นส่วนมากนะครับ เอาล่ะ เราไปลุยกันต่อเลยครับคุณผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว น้องวีนัสตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลย ตัวใหญ่จริง ดู ครึ่งหนึ่งของทั้งหมดน้องวีนัสกินไปแล้วอ่ะ ใหญ่เกิน น้องวีนัส ตอนแรกผมก็กำลังคิดว่าน้องวีนัสจะอยู่แนวตั้งหรือแนวนอน เดี๋ยวอยู่แนวตั้งก่อนแล้วกัน แล้วก็ ปึ๊บ นี่ เอามาวางตรงไหนได้อีก ตรงนี้น่าจะได้เนาะ นี่แน่ แล้วก็ตรงนี้ สุดท้าย เอ้ย รอบเดียวผ่านครับ เลเวล 15 น้องฮอกี้ครับ สำหรับน้องฮอกี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแมวที่ขี้อ้อนมากๆนะครับ และก็ของชอบของน้องฮอกี้เนี่ยก็คือการดูนก <chuckles> ทางช่องในทีวี <chuckles> มันมีแมวที่เชื่อว่านกในทีวีมันเป็นนกจริงๆด้วยเหรอเนี่ยนะครับ ก็คือน้องฮอกี้นั่นเอง ต่อกันเลยครับ เลเวลที่ 15 น้องฮอกี้อยู่ไหนอ่ะ ผมอยากเจอน้องฮอกี้ก่อน เอาตัวใหญ่มาวางก่อนเลย ตามด้วยตัวเหลี่ยมๆ ตัวเล็ก ตัวกระจิ๋ว และก็ตัวนิดนึง ก็จะจบด่านละครับ เลเวลที่ 16 ครับ สำหรับน้องวินซี่ครับ น้องวินซี่เนี่ยผมอ่านคร่าวๆแล้วนะ ผมค่อนข้างชอบมากเลยล่ะ สำหรับแมวตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแมวที่ชอบทิ้งตัวลงบนคีย์บอร์ดนะครับ ที่เรากำลังเล่นอยู่นี่แหละนะครับ ถ้ามันกระโดดขึ้นมาบนโต๊ะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มีคีย์บอร์ดอยู่ มันก็จะทำแกล้ง มันก็จะแกล้งนะครับ ทำเหมือนกับว่าล้มลงบนคีย์บอร์ดที่เรากำลังใช้งานอยู่นี่แหละนะครับ โหย น่ารักจริงๆเลย แต่ถ้าทิ้งตัวผิดเวลาเนี่ยกำลังหัวร้อนๆเนี่ย ก็อาจจะเกมพลิกได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะครับ นี่น้องวินซี่ กินพื้นที่ตรงนี้ สลับกันได้ปะกับตัวนี้กับน้องจุด นี่แล้วก็เอาตัวเล็กมาวางตรงนี้ เอ๊ะ ใช่เหรอ ไม่ใช่และ แบบนี้หรือเปล่า ก็ไม่น่าจะใช่เนาะ เอาออก เอาออก จัดใหม่คุณผู้ชมจัดใหม่ เอาตัวใหญ่ลงไปก่อนดีไหม แล้วหลังจากนั้นก็เอาตัวเล็กลงไป เอ๊ะ เอ้ย ได้แล้ว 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 นี่ โอเคครับ เลเวลที่ 17 เนี่ยยังไม่แนะนำแมวตัวใหม่เนาะ ก็ไปต่อกันเลยครับ คงไม่หวังว่าแบบตัวใหญ่อยู่ตรงกลางอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าการที่ตัวใหญ่แบบวางไม่ได้ติดมุมหรือว่าวางตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยโคตรยาก อ่ะ ลองดูอะไรแปลกๆนิดนึงแล้วกัน นี่เอามาหัวตุงเลย <chuckles> อะไรเนี่ย อันนี้คือผมทำอะไรเนี่ย เฮ้ย <chuckles> ผมเพิ่งเห็นถ้าเราเอาแมวมาซ้อนกันแบบนี้ นี่ <chuckles> มันจะกลิ้งไปพร้อมกันเลยคุณผู้ชม นี่ผมเล่นอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันเกม puzzle นะเนี่ย ไม่ใช่เกมมาเล่นอะไรอย่างนี้อยู่ แบบนี้ใช่ไหม เฮ้ย <laughs> วางไปวางมาได้อะ แล้วมันก็ได้จริงๆ นี่ เลเวล 17 ผ่านไปแล้ว เลเวลที่ 18 สำหรับน้องบัตเกตครับ สำหรับน้องบัตเกตเนี่ยผมมีเรื่องตลกเล่าให้ฟังนิดนึง คือตอนแรกเนี่ยผมอ่านว่าอะไรนะคุณผู้ชม ผมอ่านว่าน้องบักกุเต <chuckles> อะไรเนี่ย หลายคนอาจจะสงสัยเนอะ ผมอ่านอย่างนั้นจริงๆนะครับ แล้วผมก็ไปเอาจริงๆผมยอมรับเลยชื่อน้องแมวตัวเนี้ย เลเวลที่ 18 เนี่ย ผมเอาไป search Google อ๋อ มันอ่านว่าน้องบัตเกตนะครับ สำหรับน้องบัตเกตเนี่ย เขาบอกว่ามันจะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวเหรอ ติดอยู่ที่จมูก มันเป็นคำเปรียบเปรยปะ จริงๆมันคือขนจมูกหรือเปล่า ที่มันแค่เส้นยาวๆ จนเขาเปรียบเปรยเหมือนกับว่ามีขนจมูกติดอยู่ที่จมูก เปรียบเปรยเหมือนกับการที่มีเส้นก๋วยเตี๋ยวติดอยู่ที่จมูก เพราะว่าขนจมูกมันยาว อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า อันนี้คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะครับ ผมอ่านตามที่เขาเขียนอธิบายมาเนอะ แล้วเขาก็ถามต่อว่า เฮ้ย แล้วมันจะมีไปเพื่ออะไรนะครับ แล้วมันจะดีเหรอนะครับ คุณสงสัยละสิ แล้วก็เขาก็บอกต่อว่าเราก็สงสัยเหมือนกัน เอ๊ะ คืออะไร <laughs> สรุปว่ามันเป็นแมวที่มี เส้นก๋วยเตี๋ยวแปะอยู่ที่ปลายจมูกประมาณนั้นนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นคำเปรียบเปรยแหละเนาะ สำหรับน้องบัตกุเตนะครับ โอ้โห เลเวล 18 สำหรับน้องบัตกุเต โอ้โห เริ่มแปลกๆอีกแล้วนะครับ ก็จะกินพื้นที่ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ช่องนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใหญ่ๆ 1 ช่องตามที่ผมลากเมาส์ตรงนี้ แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้อีก 1 ช่องนะครับ เอาตัวใหญ่วางเข้าไปก่อน รอบนี้ผมจะปูทางด้วยการนำเอาตัวใหญ่ขึ้นไปวางให้ครบก่อน แล้วค่อยเอาตัวเล็กๆนี่แหละ เข้าไปแซมเนาะ ทีละจุด 2 จุด เฮ้ย ได้ไหม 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 เฮ้ย ได้ ทฤษฎีการเอาตัวใหญ่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวเล็กตามเข้าไปทีหลัง ได้ผลว่ะคุณผู้ชม ไปกันต่อเลยครับ มาถึงเลเวลที่ 19 กันแล้ว เดี๋ยวเราลองเอาตัวใหญ่วางไปเหมือนเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองดู เอาตัวใหญ่วางเข้าไปก่อน เดี๋ยวนะ ผมวางยังไงเนี่ย แค่ตัวใหญ่ก็วางไม่ได้แล้วเนี่ย ผมวางอะไรของผมเนี่ย ได้ไหม แบบนี้ได้ไหม <chuckles> เดี๋ยว ตัวใหญ่ๆ มัน เดี๋ยวนะ ผมพยายามที่จะลองเอาตัวใหญ่ๆเนี่ย เข้าพวกมุมไม่ได้ ตรงนี้เข้ามุมนี้ไม่ได้ ได้ไหม ได้ครับ แต่รู้เลยว่าน่าจะมีจุดบอดแล้ว โดยเฉพาะตรงนี้ <laughs> วางไม่ได้อะ <laughs> เราขยับอีกนิดนึง ตรงนี้มันก็จะมีช่อง ตรงนี้มีช่อง ไม่ได้ แบบนี้ได้ไหม เฮ้ย แบบนี้ได้ นี่ไง เนี่ย พอดีเลย เอ้ย ไม่ได้ เอ้ย ได้ คิดว่าจะไม่ได้ซะแล้ว ได้ครับคุณผู้ชม เฮ้ย มาถึงด่านที่ 20 กันแล้วครับ ในเลเวลที่ 20 ครับ เขาบอกว่าน้องเซบิครับ เป็นแมวที่สามารถ ร้อง เมียวเมียว ที่เราได้ยินนี่แหละ ได้ถึง 10 ภาษา นะครับ โอ้โห แมวมีภาษาแมวด้วยเหรอครับเนี่ย ผมคิดว่ามันมีร้องแต่เมียวเมียวเมียวเหมือนกันหมด ไม่เหมือนนะ โดยเฉพาะน้องเซบินี่แหละครับ ที่สามารถร้องภาษาแมวคำว่าเมียวเมียวเนี่ยได้ 10 ภาษาแบบแตกต่างกันนะครับ แล้วเขาจะให้คำทิ้งท้ายด้วยนะครับว่า บ้าน่ะ จริงเหรอ จริงสิ <laughs> โอ้โห เป็นแมวที่แปลกมากๆ ไป เราเอาน้องเซบีครับ ไปจัดวางกันดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันนิดนึง น้องเซบี กินพื้นที่ 5 ช่องเนาะ แล้วก็ <chuckles> แม่ ไอคนทำเกมมันก็ช่างเอาแมวแต่ละตัวนะ ไปวางในช่องที่มันแปลกๆ ยอมใจจริงๆอันนี้ นี่ เข้าแก็บอันนี้ เรียบร้อยครับ ไม่ยาก ไม่ยาก อันนี้ไม่ยาก เอ๊ะ ตั้งแต่เรารู้ทฤษฎีที่เอาแมวตัวใหญ่ไปวางให้เต็มก่อนเนี่ย รู้สึกว่ามันก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นนะครับตรงนี้ เลเวลที่ 21 น้อง Licker ครับผมสำหรับน้อง Licker เนี่ยเขาบอกว่าหลังจากน้องทำความสะอาดตัวเองเนี่ยปกติเดี๋ยวนะผมบอกคุณผู้ชมก่อนว่าปกติแมวทำความสะอาดตัวเองนะครับมันก็คือการเลียขนตัวเองแมวเนี่ยจะใช้ลิ้นตัวเองนะครับเลียขนตัวเองทั่วร่างกายนั่นก็คือการทำความสะอาดตัวเองของน้องแมวเนาะซึ่งเขาบอกว่าในบางครั้งนะครับหลังจากที่น้อง Licker เนี่ยใช้ลิ้นนะครับทำความสะอาดตัวเองเรียบร้อยแล้วเนี่ยบางทีนะครับนางลืมเอาลิ้นสอดกลับเข้าไปนะครับหรือว่าเก็บลิ้นนั่นแหละนะครับ <chuckles> บ้าจริงๆเลยแมวตัวนี้ <chuckles> แสดงว่าพอทำความสะอาดเสร็จในบางครั้งที่นางลืมเก็บลิ้นเนี่ยนางก็ต้องแลบลิ้นอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ <chuckles> แค่นึกภาพก็น่าจะ <chuckles> ตลกดีอะ <chuckles> นะครับไป <chuckles> น้อง Licker จะเป็นตัว L แม่คิดว่าเป็นตัว L ธรรมดาไม่เลยยังมีช่องกินช่องตรงนี้ไปด้วยนะแหมทำไปได้เอา Licker วางก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยแมวตัวยักษ์ตัวนี้ แล้วก็ตัวอื่น ไม่ได้แฮะได้แล้ว ได้ไหม ได้สิ เย้ ผ่านแล้ว เลเวล 21 ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเกม Cats Organized Neatly นะครับ เกม puzzle น้องแมว น่ารักน่ารัก เล่นไปด้วย รู้จักน้องแมวไปด้วย รวมถึงได้ความรู้ไปด้วยครับ โอ้โห ผมบอกได้เลยครับว่าเป็นเกมที่น่ารักมากๆเลยนะครับ เอาจริงๆตัว puzzle อ่ะไม่ยากเท่าไหร่นะ แต่ว่าความน่ารักเนี่ยผมให้เต็มเลยครับ ใครที่เป็นทาสน้อนๆเนี่ยผมว่าต้องซื้อมาเล่นแล้วล่ะนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเกมนี้ในปัจจุบันเนี่ยจะมีเวอร์ชั่นของ Mobile ออกมาหรือยัง ผมมองว่าถ้ามีเวอร์ชัน Mobile นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS เนี่ย น่าจะขายดีมากๆเลยแหละนะครับ เพราะว่าเอาไว้เล่นแก้เบื่อแก้เซ็ง แล้วก็ดูน้องแมวน่ารักน่ารักไปด้วย น่าจะขายดีเลยแล้วกันนะครับ สำหรับ EP นี้หากคุณผู้ชมชื่นชอบนะครับ ผมฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ทำ episode ต่อไปในน้องแมวเนี่ยออกมาอีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ว้าว เลเวล 22 น้องสควิลส์นะครับ เจอกัน EP หน้านะครับ ไปแล้วครับ